ฮัลโหล
คิดถึงข้าไหม
คิดถึงข้าเปล่า
เออพี่ทำไมเนี่ย
ไอ้เย่ทุกคนได้ยินไหม
คิดถึงหรือเปล่า
คิด
คิดอะไร
พี่แคท
คิดแคท
คิด
คิดจะพักคิดถึงคิดแคท
คิดจะพาคิดถึงคิดแค่
เขาบอกว่านั่นเขาบอกว่านั่นของแท้
อ้าย อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหน อยู่ห้อง
มีคนที่บอกว่าแก
ทำไมคิดถึงเหรอดีๆ
นั่นเออ
ไม่นะ ไม่ได้คิดถึงเลย แต่แค่คนอื่นเขา
ไม่คิดถึงแล้วโทรมาไหม
คนอื่นเขาอยากให้โทรนี่เฉยๆ
ใครเขาอยากให้โทรรักหมา
ลูกเหม็น
ฮะ
ลูกเหม็น
สิวหัวหนองที่ถึงนะจ๊ะ
ใครคือลูกเหม็น
สิวหนองคิดถึงนะจ๊ะคุณวายุฝากบอกเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนี้
นะ
นี่ค่าไลฟ์ขายของอยู่
อ๋อ อ๋อนี่ใช้นี่เป็นเครื่องมือเหรอ
เขาบอกใช้เขาเป็นเครื่องมือในการขายของเหรอเที่ยงยังเคยใช้เลยแหมปกติไม่ทำอย่างกับปกติไม่เคยโทรหาแหม
แหมแต่อิงใช้บ่อยกว่าไง
ข้าไม่ได้ใช้เลยข้าไม่ได้พูด
ยาบาปะโถ
คนอื่นเขาพูด
เดี๋ยวนี้จะไปจดลิขสิทธิ์แล้วติดเครื่องหมายการค้า
อะไรเนี่ย
เสร็จกี่โมง
มีมีคนเขาอยากรู้มากเลยว่าคนชื่อวายุคือใคร ในไลฟ์ว่าทำยังไงดี เองคิดว่าไง
เราแปะรูปเลยไหม
อืม เออฝากลูกแม่ทุกคนให้รอติดตามชมดีๆนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งคุณน่าจะได้รู้อยู่ มีอะไรฝากบอกลูกแม่นไหม
รักนะ
รักใคร
รักสิวหัวหนองไหมคะ
รักตาป่า
ตามมา
อะไรนะ
ตาปา
ตามมา
เคแค่นี้แหละ ลูกแม่นมันจะคุ้มเกินไปแล้ว เคบ๊ายบาย
แล้วก็บอกว่า
อืม
รักตาปลาวะ
มันเป็นอะไร
เขาบอกว่าครูเบียร์ฮึบไว้ฮึบไว้
มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันดูไม่หวานเลยนะคะ เมื่อกี้ไอ้คำว่ารักตาปลากับสิวหัวหนอง
เขาบอกว่า.